อ๋อไอ้ภูไม่ใช่นั่นนะ
นี่ภาษาขึ้นนะขึ้นไปเด็ดทุเรียน
ไม่ไม่ใช่
อันนี้ภูกินหมากเหรออ้าว
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
กินเมี่ยง
หน้าบ้านเขาขายของมาสั่งยายเรื่อยให้จัดเขาขายได้ทีสี่สิบห้าสิบบาทสิบบาท
โอ้โห
เขาขายสามทางสามแยกอะ
มาหา
แต่แก่นะเนี่ยแก่
ขอต้นนั้นไปปลูกที่บ้าน
รายได้เข้าทุกวันพี่เล็กสุดยอดเลย
แก่ในบ้านลงไหมล่ะ นี่นี่ นี่นี่แก่
นี่สวนของเราเองนะ
แก่ก็ลงมาดิ
ได้เดี๋ยวแม่ขอให้ไง
จะเอาไปกินให้ให้ไปผ่ากิน
เดี๋ยวมาหาไปทำหลักเนี้ยนะ
เดี๋ยวเอาไว้ส่งไลน์ส่วนตัวกันนะไม่ต้องส่งประภากรนะไม่ส่งไม่ส่ง
เอาไปไว้สักสองสามวันหรือไงให้แก่ได้แก่
หลักไม้ก็ได้มั้งต้อย
ใช่ไหมฮะ
อันเนี้ยแก่อยู่
หลักไม้ได้ไหม
ได้หลักไม้ได้
แต่ต้องไปค้างคืน
คือหลักไม้มันผุถ้าหลักปูนมันจะนานหน่อย
เดี๋ยวขอต้นมันมีได้ไหมน่ะ
ฮะ
ต้นไปปลูกได้ไหม
ได้เดี๋ยวมันสาก็เพาะไว้มันมี
ขนุนนะเนี่ยขนุน นู่นน้าติ๋วอ่ะ อ่ะน้าติ๋วมาแล้วโห นู่นป้าน้อยเสื้อชมพูนั่นป้าน้อย
นี่ขนมพันอะไร มาไปแดงค่ะ
นี่ สดสด from Thailand นะคะ Live in Thailand. This is my sister ป้าน้อย
ไม่เอา แล้ว
This another sister.
เอาแค่ลูกละห้าสิบบาทเอาไปเนี่ย
เฮ้ยลูกละห้าสิบบาทใครจะกินน่ะ